Gusttavo Lima e você tchê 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 tchê.
Señorita, yo soy Dylan Papi. Hoy anda soltera, se viste y se ve bien como quiera. De frente del lado booty desarrollado, wow, tiene loco y sin idea. Uno, dos, dos o tres tragos haciendo que rompa cadera.
สวัสดีครับพบผมนะครับเนบันนะแคทเกมเมอร์นะครับก็ ตอนนี้เราก็จะอำลา channel เก่าเราแล้วนะครับ channel ULTRAMAN TARO นะครับซึ่งตอนนี้เรามี channel ใหม่นะครับชื่อ channel เนบันแคสเกมเมอร์ channel นะครับ ก็หรือถ้าพูดตามตรงก็คือเนบันแคสเกมเมอร์ SCH นะครับไม่ใช่ SS อะไรนั่นนะครับคือเนบันแคสเกมเมอร์ CH นะครับ แล้วก็ตามด้วย dot โอเคนะ ก็ตอนนี้เราก็จะมาอำลา channel เก่า <gasps> มันน่าเศร้าครับที่ channel นั้นก็ลงอะไรไปไว้เยอะเหมือนกันนะครับ channel ก็ติดตามตั้ง 13 คนก็ตอนนี้ก็ ต้องอำลากันแล้วช่างน่าสงสารอะไรเช่นนี้ <laughs> เย้นะครับ ก็ เอาละครับเดี๋ยวมาดู channel ใหม่เรานะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับก็ นะครับ นี่นะครับ นี่คือ channel ใหม่นะครับ มันจะเป็นเมาส์กูเมาส์เอาเมาส์กูเมาส์ มันกระพริบนิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วย มันไม่เห็นเมาส์นี่หว่าลืมไปนะครับก็นี่คือ channel ใหม่เรานะครับนี่คือ channel ใหม่ครับ ก็ channel เนบันแคสเกมเมอร์ CH นะครับหรือ ถ้าเรียกเต็มๆโดย เต็มๆก็เนบันแคสเกมเมอร์ channel นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรไว้สักอย่างนะครับ นี่ครับยังไม่ได้ลงคลิปอะไรสักอย่างครับมีแต่ playlist นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับนี่ครับนี่คือลิงก์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ถ้าใครอยู่ channel ที่ Subscribe Channel นะครับก็ย้ายมา Subscribe Channel นี้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ นี่ครับนี่คือ channel ใหม่นะครับ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ยังไม่ได้ลงนะครับยังแบบเพิ่งเปิดมานะครับก็ ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้จะอำลา channel เก่าแล้ว เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ channel ใหม่นะครับขอบคุณครับ